อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้100%หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี
สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับอาทิตย์นี้รายการกับข้าวเช้านี้กับผมเชฟปู ก็ยังพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ตลาดลานโพนาเกลือ <laughs> หาที่ก่อนหาที่ก่อนให้คุณผู้ชมมองให้พวกผมหล่อๆและข้างหลังเป็นทะเลนะครับ ตลาดลานโพนาเกลือไม่ได้มีแค่อาหารทะเลเท่านั้นที่ดังเขายังมีของฝากอีกด้วย มีของฝากที่นักท่องเที่ยวมาจะต้องซื้อกลับไปฝากคุณพ่อ คุณแม่ คุณแฟน คุณสามี และของฝากนั้นจะมีอะไรบ้างนั้น <laughs> เข้าไปดูกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมไป
พร้าวหอมกะทิแท้100%หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี
สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดลานโพนะครับอาทิตย์ที่แล้วนี่ผมพาคุณผู้ชมไปดูอาหารทะเลสดๆแต่วันนี้ครับผมจะมีส่วนของของฝากนะครับเป็นพวกของแห้งขนมต่างๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับร้านนี้ร้านแรกที่ผมหยุดอยู่ตรงนี้ชื่อร้านอะไรครับ ป้าดำป้าดำป้าดำขายอะไรครับผม ป้าดำมีอะไรขายบ้างครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขายของให้เลย นี่นะครับคือป้าดำใช่ไหมครับป้าดำสวัสดีครับ ป้าดำนะครับร้านป้าดำจะมีขายนี่ปลาหมึกแห้งนี่ปลาหมึกแห้งนะฮะถ้าคุณผู้ชมซื้อไปสามารถจะไปปิ้งแล้วก็ไปบดเองที่บ้านได้ แต่ต้องซื้อเครื่องบดไปด้วยนะป้าดำนะป้าดำถือก่อนถือโชว์เราขายของไงเราขายของนี่อะไรกุ้งแห้ง โอ้กุ้งแห้งนี่มันไม่ได้มีเปลือกเลยนะเป็นกุ้งแห้งเนื้อนะตัวแน่นๆเลยอันนี้เนี่ยเอาไปต้ม
แก้วกุ้งแก้ว
อะไรนะ
กุ้งแก้วกุ้งแห้งแก้ว
กุ้งแก้วอันนี้ไปต้มแกงจืดอร่อยนะไปตำส้มตำได้ไหมในนี้
ตามได้
ได้หมดแหละป้าดำบอกว่าก็แล้วแต่ละกันเชฟจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เชฟละกันอย่าถามเยอะเดี๋ยวป้าเขาจะขายของเดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึงอันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
จ้ะ ปลาหวานค่ะ
ปลาหวานอันนี้กินได้เลยอะฮะต้องไปทอดก่อนนี่ใช่ไหม
ทอด
เดี๋ยวดูต่อไปดูต่อป้าดำขอบคุณมากครับ ไม่มีอะไรฝากผมเหรอฮะไม่มีเนาะ ป้าบอกมารบกวนเขาแล้วยังจะเอาของฝากอีกไอ้เชฟคนนี้นี่ นี่นะครับ ของฝากที่ตลาดลานโพถ้ามาเนี่ยต้องซื้อพวกปลาอินทรีเค็มปลากุเลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยกลับไปนะปลาเค็มที่นี่อร่อยนะครับคุณผู้ชมไหนลองเข้าไปดูข้างในลึกกว่านี้ซิว่าจะมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ มีอะไรจะแจกผมไหมครับ อันนี้คืออะไรอะครับผม อันนี้คืออะไรครับ
เชอรี่กับอบเนย
ฮะ
หยองเชอรี่อบเนย
หยองเชอรี่ทำไมถึงเรียกหยองเชอรี่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ นี่อร่อยพี่อร่อยปลาหมึก
ผมนึกว่าเขาเอาไปอบกับพวกแบบเนื้อเชอรี่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนี้อะไรเนี่ยครับอันนี้อะไรครับเนี่ย เพียกทอด
ทุเรียน
ทุเรียนทอดโอ้โหแม่เจ้าไม่น่าเชื่อมาทะเลเจอทุเรียนทอด อร่อยไหมนี่อร่อยไหมนี่ อร่อยแล้วมีให้ชิมไหมมีให้ชิมไหม ฮะ
ชิมต้องซื้อด้วยนะคะ
ตายแล้วตายแล้วงั้นเดี๋ยวกลับมาซื้อเดี๋ยวกลับมาอุดหนุนดูสิ น้ำตาไหลเลยแม่ค้าทักขนาดนี้ เดินต่อเดินต่อคุณผู้ชมยังไม่เห็นกะปิเลยอ่ะที่นี่เขามีขายกะปิไหม มีเหรอต้องเป็นโอ้ยนี่ไง นี่ไง กะปิเกาะช้าง
จ้ามีหลายยี่ห้อเลยพี่
ยี่ห้อไหนอร่อย อยากรู้เลยอยากรู้เลย
นี่ของระยอง อันนี้ของกะปิเกาะช้าง
กะปิแท้หูฉลามนี่คือของระยองเหรอ โอ้แน่แม่เจ้าแล้วนี่อะไรเนี่ยหอยดองหอยดองมีครบทุกอย่างเฮ้ยผมชอบนี้มากเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามาตลาดลานโพ นะครับจะเจอไดโนเสาร์ครับผมที่นี่ครับมีไดโนเสาร์ด้วยนี่ผมเห็นหลายทีแล้วแต่เดี๋ยวผมจะลองซื้อกินดูนะอันนี้เห็นหลายทีแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะเขาบอกว่าเป็นขนมทอดกรอบรสชีสเอาเป็นว่าผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังว่าถ้ามาที่ตลาดลานโพในโซนของแห้งนะครับซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านซื้อได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาติดราคาเอาไว้ทุกแพ็คนะไม่มีการมาหลอกขายเดี๋ยวแพงเดี๋ยวถูกไม่มีติดราคาชัดเจนนะครับให้เห็นแบบเด่นชัดเนี่ยดูอย่างปลาเนี่ยโอ้โหตัวเลขตัวเท่าหม้อแกงเลยนะ
แล้วก็ลดได้ค่ะ
ลดได้ก็คือสมมุติตัวละ600ต่อเจ๊กิน250
เหลือ500
ฮะ
เหลือ500 ค่ะ
อ๋อ อันนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะถ้าบอกมาจากรายการนี่กับข้าวเช้านี้รับไปเลยปลาเค็มตัวนี้นะครับเหลือ500 บาทเอาอย่าลืมมาที่ตลาดอะไรครับเจ๊กิน
ตลาดลานโพนาเกลือค่ะ
ตลาดลานโพนาเกลือนะครับคุณผู้ชมครับ
กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดยบิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
คุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงอร่อยง่ายๆกับกะทิพร้าวหอมหอมมันเหมือนคั้นสดเมนูวันนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมนั้นเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยเมนูนี้มีชื่อว่าข้าวเกรียบทอดกับหมูกะทิที่ ไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนที่จะมาลงมือทำอันแรกนะครับ น้ำปลาครับ ตัวนี้3เกลอหรือรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขกรวมกันนะครับมีหอมแดงซอยด้วยนะคุณผู้ชม และนี่ครับอันนี้คือแป้งแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะครับหมูสับไข่แดงเค็มน้ำตาลเครื่องปรุงอันดับสุดท้ายที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้กะทิครับคุณผู้ชมลงมือทำกันเลยก่อนอื่นนะครับผมตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนต้องร้อนจัดเลยนะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเพราะว่าผมจะเอาแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนั้นลงไปทอดถ้าเกิดมันร้อนจัดเวลาเอาลงไปทอดมันจะฟูฟ่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็กรอบแล้วก็สวยงามตอนนี้น้ำมันของผมเนี่ยตั้งจนร้อนได้ที่แล้วใส่ แผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามลงไปครับตอนนี้ในส่วนของข้าวเกรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของหมูกะทิครับคุณผู้ชมผม ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วจะใส่ในส่วนของหัวกะทิลงไปเล็กน้อยก่อน หัวกะทินะคุณผู้ชม ใส่ลงไป ไม่ต้องรอจนเดือดผมจะตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยเลย รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็หอมแดงนะฮะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นผมจะผัดตัวเครื่องนี้ให้หอมลอยไปถึงริมทะเลเลยนะฮะ นี่เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ส่วนผสมหรือเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นกะทิหอมๆเท่านั้น อุ้ยตอนนี้แฟนคลับทักแป๊บเดียวเองกะทิเริ่มเดือดครับกะทิเริ่มเดือดอย่าปล่อยให้เดือดนานเดี๋ยวเราใส่หมูสับลงไปครับคุณผู้ชมถ้าเดือดมาเดี๋ยวถ้าเดือดนานเดี๋ยวมันจะแตกมันนะใส่ลงไปก่อนรีบใส่ลงไป ผัดแบบนี้เนื้อหมูนี่ก็จะซึมซาบ กลิ่นของกะทิแล้วก็จะทำให้เนื้อหมูนั้นมีความนุ่มมากๆผัดแค่ให้หมูนั้นสุกประมาณสัก 30% ก่อนอย่าเพิ่งให้สุกเต็มร้อยเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบรสชาติของน้ำปลาอนุญาตให้ใช้เกลือแทนได้ไม่โกรธกัน แล้วแต่ชอบนะแต่ผมว่าให้มันมีกลิ่นน้ำปลาหน่อยๆนะหอมนะไม่รอช้าหลังจากปรุงรสด้วยน้ำปลาจะโรยน้ำตาลลงไปเลย นี่ จะใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บก็ได้หรือว่าจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคุณผู้ชมความหวานนั้นแล้วแต่ที่คุณผู้ชมต้องการเลยนะฮะตอนนี้นะถ้าสังเกตในกระทะนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าหมูนั้นดูดในส่วนของกะทิเข้าไปแล้วนี่เห็นไหมดูดในส่วนของกะทิเข้าไปแล้วนะฮะเราก็จะค่อยๆเติมกะทิเพิ่มเข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อย นี่ ให้เขาเนี่ยสุกไปพร้อมกับกะทินะฮะแล้วมันก็จะได้มีความชุ่มฉ่ำเข้มข้นให้สมกับชื่อเมนูหมูกะทิตอนนี้หมูกะทิของผมนะครับสุกแล้วแต่ว่าผมจะเติมส่วนผสมสุดท้ายนะครับซึ่งจะทำให้รสชาตินั้นเข้มข้นและมีความหอมมันมี texture ที่ต่างกันนั่นก็คือไข่แดงเค็ม ใส่ลงไปครับคุณผู้ชมแล้วก็ผัดให้เข้ากันเป็นครั้งสุดท้ายบอกเคล็ดลับนิดนึงถ้าต้องการที่จะให้ไข่แดงเค็มนั้นฟูนุ่มผัดจนไข่แดงนั้นสุกแต่ถ้าต้องการให้มีความ ยืดหยุ่นเหมือนเจลลี่นิดๆนะครับก็อย่าผัดให้สุกมากนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าไข่แดงเค็มนั้นไม่ได้สุกจนเกินไปจะมีความเหนียวนุ่ม ปิดไฟจัดเสิร์ฟครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้รายการกับข้าวเช้านี้นั้นหมดเวลาลงแล้วแต่ก่อนจะไปต้องขอฝากช่องทางที่เราจะติดต่อสื่อสารถึงกันและกันทาง Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube S&C Emporium นะครับคุณผู้ชมมีอะไรสามารถจะแชทเข้ามาคุยกับพวกเราได้นะครับหรือจะแนะนำร้านอาหารร้านไหนสามารถแนะนำมาได้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรม The Siamese Hotel ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยงามแบบนี้ลมเย็นๆแบบนี้ให้เราได้ถ่ายทำกันด้วยวันนี้ผมเชฟปูกับรายการกับข้าวเช้านี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะบ๊ายบาย